แล้วรับรองได้แล้วหมดทุกคน ไอ้เจ๊
ไม่ปื้อไม่ปื้อ กินเลย
อ่านั่ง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 เออ มาจากไหนกันนะลูก อ๋อมาจากโต๊ะ อืมไอ้เจ๊
ว่าเพื่ออาจารย์
เออนี่ก็มากันแล้วนะ เมื่อวันนี้โรงเรียนก็ไม่ปล่อย
ไว้เพื่อก็เรื่องว่าพวกลูกเรือที่นี่ก็มาอาจารย์เพื่ออาจารย์ได้จบได้มั้งได้เลย
อันเออ เออไม่ปลื้อ
ได้เลย แต่ไม่เบียร์แล้วก็เบียร์
เพื่อนไอ้เป้าได้จ้องข้าวมาจ้องอะไรขึ้นอยู่ในยำนุก
ยำในกระลัง
เออ โอ้นี่มาไล่ก้นแล้วนะ
ครับ
อืม เดี๋ยวมาเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์ย้ายนำบนให้ที่นายปนนะลูกนะ อืม
ทำไมอาจารย์
เล่ดีเลยอันนี้
ก็ข้าวเหรอ
เออ อืมมาไล่ก้น เออจ้องข้าวลูกในจ้องข้าว
ไม่ไม่
เล่ตาอยู่ไอ้จ้องข้าวอัน
มามาได้เลยอาจารย์เลย
ไอ้แจ๊คแจ๊คว่ากูใจ เอาไม่ไหวได้มึง
มาไม่เร็วมาไม่
ไม่เร็วเออมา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 มึงถึงใจจิ้นนี่.